งานหยาบแหละ คือ อยากได้เล่มเนี้ยมานานมาก แล้วหาไม่เจอเลยจนแบบ แล้วมัน600กว่าบาท อ๋อ คือเพื่อนเราอะรออยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวกำลังเดินไปหานาง เจอเพื่อนแล้วค่ะ แต่ว่า ร้านที่เราจะถ่าย photo booth NCT หายไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนกำลังหาอยู่แบบงง มาถ่ายตู้สติกเกอร์กันนะคะ คือเราเลือกไม่ถูกเลยจะเอาใครอ่ะ คือจริงๆอ่ะ ยูตะ ยูตะก็หล่อมากเฮ้ยดูยูตะ เนี่ยยูตะหล่อมาก แต่ดูจอนี่ดิ เห็นว่า เลือกไม่ได้อ่ะ อันนี้ feel ประกบไหล่ อันนี้
อันนี้ feel
คิดท่ามาอย่างดีค่ะ <laughs> สลังเยอะ
แต่ผิดข้างไปนิดนึงนึกว่าจะให้พี่แทยงแบบ
เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ ดูแถวโนที ป๊าดคนจะกี่นาที ไม่แต่รอบที่แล้วเรามารอบที่แล้วมา 20 นาที ตอนนี้อาจจะปลดล็อกแบบ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงจบควร ไม่ต้องท้อค่ะทุกคนเรามารอแล้วค่ะ คือคนแบบ
เดี๋ยวเธอสั่งนะ
ตามล่าหาเจ๊แดง
ไม่รู้ว่าคน
เออ
ว่า
ดิฉันก็ไม่เคยมาแต่
ไปเดินดิสเครดิตก่อน
<laughs> เจ๊แดงนี่ไง เย้ <laughs> เฮ้ยมันน่ากินหมดเลยอ่ะเธอ
อ้าวมันอยู่เล่มนั้นใช่ปะ
นี่ เป็นของเพื่อน เป็น signature สับปะรด เปรี้ยวมาก กินทีก็น้ำตาจะไหล
เราเป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวแต่
กินเปรี้ยว
สับปะรด
คอหมูอร่อยมาก ใครยังไม่เคยมาด่วนเจ๊แดง สาขาไหนก็ได้ไปเลย เขาไม่ได้จ่ายนะแต่อร่อยมาก อร่อยสุดๆ มากินเถอะ ขอจ้วงตับได้ไหมจ้า
กินเลย
อร่อย มัน
มีอะไรบ้างที่กินด้วยกันแล้วมึงไม่ชอบกูชอบหมด
ได้อร่อยอ่ะ
ถ้ากูกินได้ใครในโลกนี้ก็กินได้
เรื่องอาหารไว้ใจไหม
อืม ทำความอร่อยก็ยากตื่นนะ
โอ้ เดี๋ยว ดูดิ อืม
มีแต่ซองเป็นบอล ไม่ค่อยเดินปะ เลือกไม่ถูก
ได้มาอันหนึ่ง
วิอันนี้น่ารักอ่ะ
Birthday cake อุ้ยแต่โปรตีนน่ารักมากฮะ Colorful อ่ะเออ หรือว่านี่คือโซนใหม่ที่เขาบอก
ไม่ใช่
อือหือ
เธอฉันจะทำอะไรให้ดู
หรือว่า แต่ถ้าสั่งอันนี้มันก็ได้ไปเลยไง
คีบ
ที่มีรถ เฮ้ยเธอแต่ palette มันสวยนะ
ใช่
คือเรากำลังหาคาเฟ่แต่ว่าแบบตะกี้ไป ในลีโดใช่ไหม ไม่มีเลย คือมันมีแหละ แต่ว่า เขาน่าจะเพิ่งเข้าร้านแหละ ก็เลยไม่มีที่นั่ง อุ้ยน่ากินมาก อร่อยแบบ อร่อย
อร่อยมาก
สุดๆ มันเปรี้ยวกำลังดีแล้วซอสแบบอร่อย
แรนดอม127
ฉันกลัว มันไอ้นี่อะเธอ
ถ้าไม่ได้เมนก็มาขายแทน
<laughs>
นี่น่ารัก
เห็นไหม ฉันบอกแล้วมันน่ารักที่
ไม่ซื้อบัมมาซื้อนี้ดีกว่า
เป็นการ์ดข้างล่างอันหนึ่งแล้วก็กิฟต์แฟนหนึ่ง
มันดำใช่ปะ
เออ มันเลยดูแบบ
เราเลยไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่
3:20พี่ก็โทรมา